ขาวจั๊วะเลยอะ เลเซอร์ของเขานะคะ ก็เดี๋ยวถอดออกเนาะ เปิดมาก็จะมีตัวที่เป็นผ้าในการถูนะคะ ช่องเก็บน้ำนะคะ ก็จะเป็นอยู่ตรงนี้ เราก็แค่กดลงนิดนึงนะคะ ดังคลิก แล้วก็ลากออกมาค่ะ ก็จะเป็นเหมือนแท้งน้ำเขานะคะ มีชิ้นส่วนไฟฟ้าอยู่ภายในนะคะ ก็อย่าเอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นจุดเป็นที่เปิดแล้วก็เติมน้ำ ก็แท้งเขาก็จะมีปริมาณอยู่ที่
ผ้าก็เป็นเหมือนตีนตุ๊กแกแบบสามารถแกะออกได้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่เลย ก็จะเป็นแบบ แควกๆนะคะ ก็สามารถแปะกลับเข้าไปได้เหมือนเดิม
ตอนใส่กลับเข้าไปนะคะ ก็ใส่แล้วก็ให้มันดังกริ๊ก เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันล็อกแล้ว พอเปิดฝาขึ้นมาปั๊บ ก็จะเจอกับ ช่องใส่ขยะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน แปรงปัดนะคะ กับใบมีดที่เอาไว้ตัดเส้นผมนะคะ วิธีการเปิดอันนี้ก็แค่ดึงเข้ามาดังกิ๊กนะคะ แล้วก็ยกขึ้น ออกมาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บ ฝุ่นนะคะ ช่องเก็บฝุ่นตัวแปรงอันนี้ แปรงปัดฝุ่น ใบมีดเมื่อกี้ค่ะ เอาไว้สำหรับถ้ามีผมพันเส้นผมพันตรงนี้เนาะ เราก็กรีดกรีดกรีดเพื่อตัดเขาออกนะคะ วิธีทำความสะอาดก็ง่ายมาก อันนี้ก็จะเป็นล้อนะคะ เอาไว้หมุนทิศทาง เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวแปรงปัดเหมือนเป็นขาเขาเนาะ ขาน้องเขาก็จะอยู่ในนี้นะคะ ก็อย่าลืมแกะออกมา
ก็จะเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะคะ เราก็จะต้องใส่ ข้างให้ถูกอันนะคะ ของข้างน้ำเงินนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไป
ป๊อก ก็นี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย โอเค มีโชค โชคเอาไว้ไต่ขึ้น ที่ต่างระดับหรือว่าพวก พรมนะคะ เขาก็จะไต่ขึ้นไปได้ จะเป็นตัวถุง ใส่ฝุ่นนะคะ ก็ มีให้อยู่แล้วในถังหนึ่งอันนะคะ
หลังจากโหลดแอปก็รอติดตั้งเครื่องตามขั้นตอนใช้เวลาไม่นานค่ะ ให้ลองวิ่งบนพรมก็ลื่นดีนะคะ ไม่ติดอะไรเลย เส้นทางการวิ่งเขาค่อนข้างเป็นระเบียบเลยค่ะ ค่อยๆวิ่งเก็บตามแนวเส้นตรงไปเรื่อยๆ ตอนเจอขาเก้าอี้ขอบหรือมุมนะคะ เขาก็จะพยายามไต่ข้างๆ เพื่อที่จะเก็บให้ได้มากที่สุดในขอบที่เขาสามารถวิ่งไปถึง
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะกับ Autobot โฉมใหม่นะคะ Lazer ไฟว์ เป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Autobot นอกจากเขาจะหน้าตาสวยงามน่าใช้งานแล้วนะคะ เขายังมีคุณสมบัติทางเทคนิคมากมายเลยอย่างเช่น ความประทับใจหลังจากใช้มาสักพักนะคะ ประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ก็รู้สึกว่าดีใจที่ตัดสินใจซื้อ ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่เคยเข้าวงการหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเลย เกิดจากว่ามีการทำบ้านใหม่นะคะ แล้วก็อยากจะทำให้บ้านอะสวยงามสะอาดตลอดไปนะคะ ก็เลยไปสนใจตัวนี้ให้มาช่วยงานนะคะที่บ้าน
คุณแม่ก็ประทับใจมากนะคะ ใช้ทุกวันแบบว่าสั่งให้น้องวิ่งทั้งวันเลย ให้ไปทำความสะอาดกวาดบ้านถูบ้านแทนเราเนาะ ไม่เหนื่อยไม่บ่นแล้วก็ยังทำความสะอาดได้ดีมากด้วยนะคะ
หนึ่งในเหตุผลที่เลือก Autobot ก็เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ของคนไทยเองนะคะ แล้วก็ผลิตในไทย มีศูนย์บริการในไทย และที่สำคัญบริการก่อนและหลังการขายดีมากค่ะ เราเห็นความพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของเจ้าหุ่น Autobot เนาะ ไม่ใช่แค่กวาดถูธรรมดา แต่ยังสามารถทำความสะอาดเหมือนเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อในตัวให้ได้เลยนะคะ ก็เลยสนใจรุ่นนี้มากที่สุด แล้วก็ได้ลองซื้อมาแล้วก็ประทับใจมากค่ะ เขาก็มีความฉลาดในการเดิน ไม่เดินวนไปวนมาให้เสียเวลาค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามช่องของฝน whatCHAdoin ต่อไปนะคะ จะหาคลิปน่าสนใจเรื่อยๆที่มีประโยชน์ต่อทุกคนมาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ